Watch out!
ใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ golden เติมเกม ดอท คอม ให้บริการเติมเกมมากมายในราคาถูก และเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมได้ เติมดี เติมไม่มีอั้น เติมถูกปลอดภัยใช้แค่เลข ยู ไอ ดี ตัวละคร เพื่อนๆที่สนใจติดตามข่าวสารโปรโมชั่น สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท โกลเด้นเติมเกม และเพจ Facebook Golden เติมเกม เพื่อนๆคนไหนที่อดใจรอไม่ไหว สามารถกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอตอนนี้เลย โอ้ ลงตีหนึ่งพอดีเลย โอ้ The fuck แป๊บนึงดิ อืม เก็บอัตโนมัติ โอ้ยเกาะเขายังไม่เก็บเลย อุ้ย กระสุนจะหมดแป๊บ โอเค
Awesome.
อืม เจอสักทีข้างหน้านะฮะ
I got supplies. I got supplies.
หาตั้งนาน จักรยานใครวะเนี่ย เอา บอทเหรอ พวกนี้น่าจะล่าบอท เอ๊ะ มีคนโดดลง
Watch out! Help!
มีโดนหัวนัดหนึ่งด้วย เอาเพื่อน แป๊บ
Watch out!
วิ่งรอขนาดนี้แล้ว มา <laughs> ได้ผลตลอด คือต้องวิ่งแบบทำตัวน่ากิน โอเค มีคนตายแล้วไปไงวะเนี่ย ดักผมอยู่ในวงอ่ะ อืม ใจเย็น <laughs> ต้องอ้อมละ อ้อมไกลหน่อย เดี๋ยวใช้ปืนใหญ่ยิงไปฮะ ฮึบ สวย ไหนเอ่ย The fuck ตาม
Awesome.
ตามผมมาเหรอวะเนี่ย
Watch out!
หึ มุมเพื่อนยิงไม่ได้เหรอ ไม่น็อก ไม่โดน <laughs> วิ่ง ออกมาเพื่อน
Watch out! Help!
เอ้า โอ้ยวงจะมาแล้ว
Watch out!
เหมือนเขาจะมาบุกนะ ต้องไปแล้วเพื่อน โทษที ชุบก็ไม่น่าจะทันนะ วงมันกินอะ
Enemy spotted. For real this time.
ตายแล้วเขาวิ่งไปดักผม
Enemy spotted. For real this time.
ตีตึงซะด้วย <laughs> เพิ่งตื่น อืม วงแรง วงแรง อ๋อผมต้องไปแล้วอ่ะ วงทิ้งไปเรื่อยๆเลย ฮึบ โอเคต้องรีบไปแล้วฮะ ว่าจะดักยิงเพื่อนเขาสักตัวหนึ่ง นี่ไง โอ๊ย <laughs> ไม่ทันวงแล้วมั้งเนี่ย อ๋อ ดักผมอย่างนี้เดี๋ยวก็ตายกันหมดหรอก โอ๊ย ซวย อื้อหือ อ๋อ นั่นไงน็อกวงไปด้วย หึ
Watch out!
ระเบิด ตรงห้องน้ำ ใช่ไหมนะ หรือกำแพง เพื่อนมาแล้ว
Help!
เอ้า นี่ไง
Please recall me.
เอาเพื่อนตายเลยเหรอ ไอตัวข้างบนซ้ำแน่เลย
Help!
เดี๋ยวไปชุบ ฮึบ โอ้โหเกือบตาย <laughs> ใช้ได้ไหม โอเค แข็งแรงดี ไม่ล่อก็ไม่ออก ไม่ออกมาพวกเนี้ย นี่ไงเรา <laughs> เก็บยาก่อน บัตร คนไปไหนหมดเนี่ย จะนอน จะนอนยิงผม <laughs> ยืนยิงก็ได้นะเพื่อนไม่ต้องนอนยิง โอเค ยังน็อกอยู่นะฮะ เพื่อนเขาน่าจะอยู่ทางนั้นละ แต่ว่าหน้าเราก็มี หึ โอเค คนเดียวมั้ง ออกมา
Watch out!
รอแบบรอ รอ รอ <laughs> เราไม่ชอบเชิงนะ เข้าใจผมเลย หืม ไม่โดน ไม่โดน สักนัด เหลือแค่ตรงนี้แล้วมั้งเพื่อน หืม ข้างหลัง โอเค วิ่งซะเสียงดังเลย ฝั่งนี้ไม่น่ามีมั้ง สร้าง <laughs> ที่กำบังก่อน ระวังแค่ทางเดียวนะฮะ เพราะฝั่งนู้นใช้ต้นไม้ โอ๊ย ตก ไม่ออกมาสักที อืม รอวงไล่มันเสี่ยงอยู่นะ เพราะต้องวิ่งหนีวงด้วย ไปไปมาๆผม ไหน ฮึบ อ๋อนี่ โอ๊ย ขอที่กำบัง โอเค เหลือแค่ในหมู่บ้านละ เอ้า โอเค
We are number one.
นัดเดียวเน้นๆ เพิ่งตื่นอาจจะมึนๆหน่อย โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
Victory belongs to us.